คราทำนี้ท้าเล่นมานมก็คือใช้เงินหนึ่งร้อยบาทครับงร้อยบาทก็คือจะทำอะไรได้บ้างพวกเราเนี่ยผมก็ทีมงาน,น,งค,น,นครับของเงินเดียครับก็เดีย๋ยวไปดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะใช้กัน100บาทใครจะใช้อะไรได้บ้างไปดูสิครับเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วคือแบบอยากกินเค้กมากเลยพี่คะ ขอเค้กปุ้ยหนึ่งกล่องค่ะอ,อะไรบ้างแค่คคคแค้กับเค้กปุ้ยคน,ในี่นา่ไหนึ่ กินแล้วของมีคนใช้เงินกันแล้วขอดูคัดกับอามนะอ่ะดูไม่ดูใช้ยิงกันแค่ซือ cane cane. ้อเคปเค้กกล้วยมาค่ะราคา30บาทตอนนี้ก็เหลือ70บาทครับส่วนอามซื้อเคปเค้กเป็นเลมโบนะครับราคา35บาทครับตอนนี้ก็เหลือ75็ดสิบห้าหกสิบห้าหรือเปล่าครับคุณพี่หกสิบห้าค่ะหกสิบห้าอย่าบอกคนไห้ว่าเรียนโรงเรียนไหนมาใช่อย่าบอกคนไห้ว่าเรียนโรงเรียนไหนว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันละหนึ่งห0บาทแต่ละคนเนี่ยใครใยังไงกันบ้างเราก็กลังมองเที่ยวนะก็ไอ้ผมเะี๋ยวไปเราตามหมดซื้อเ้าแล้วนาะผมเกนไหนเค็นซื้ออะไรซื้ออะไรครับไม่พูดนะไม่พูดด้วยเผาหุงสับ สองสักรีบว่าสักรีบกี่บาทกี่บาทหกสิบบาทเองอ่าเข็นเหลือที่สิบบาทนะครับส่วนผมซื้อข้าวปลาแกะข้าวปลาแกะจานหนึ่งครับข้าวปลาแกะหกสิบบาทนะผมก็เดี๋ยวสิบบาทกับเข็นสองคนก็แค่จับตามตีของหวานเวลาแล, hm แล hm ้วครับก็มาดูกงี ains. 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 ้ยครับอีกสิบบาทจะทำอะไรได้บ้าง ใอไปต่อติดตามเรียบร้อยแล้วก็ผมไปตี้น้ำเพิ่มนะ10บาทเป70บาททางแนวเกียรเ้ยมาซื้อลเขาไข่ดาวทองาำได้ทองคแล้วน้ำอ่ะน้60บาทน้ำโอนติเย็น40บาทหมดแล้วนะหมดแล้วครับหมดหมแล้วนะ100บาทเกยรนได้ข้าวมือเดียวแล้วขอเกียร์ของอาเ์มอยู่า5ของแก๊ส เหลือสามสิบบาทนะข้าวแกงหกสิบแล้วก็น้ำสิบบาทผมเลี้ยงข้าวเดียวแล้วกลับแบบเดียวครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคุณผู้ชมว่าแคทกับพามจะซื้ออะไรนะผมก็รอติดตามนี้ของตะกรงครับตอนนี้แคทได้สองเพิ่มนะคะคือซูชิร้านซูชิเบิร์นไฟค่ะราคาห้าสิบบาทชิ้นละสิบบาทเท่านั้นตอนนี้แคทก็จะเหลือเงินยี่สิบบาทอันนี้เป็นข้าวไส่หน้าหมูทอดนะครับ ราคาห้สิบ้าบาทเหลืองบไหมตอนนี้เหลือสิบบาทครับจักรสบ้าครับเสร็จแล้วค่ะยลืมหยิบหนอตาค่ะยี่สิบบาทก็ใช้หมดแล้วนะคะเป็นพอบินน้า้วยค่ะ อ,อ่านี่นะครับก็คือเงินสิบาทของเราที่เหลือนะครับสามารถกินน้ำได้ด้วย ติดลบสิบห้าบาทยอดขอติดลบสิบเอ้าถ้าติดสนใจห้ามใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบผมครับกาแฟยี่สิบาทก็จากเหลือ3สิบหนก็ซื้อกาแฟไป20บาทเหลือยี่สิบาทผมว่าไม่น่าจะซื้ออะไรแล้วนะฮะอาจจะแบบซื้อน้ำก็ได้ย0บาทนี้นะครับก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับคอนเทนต์วันนี้ผมก็ท้าเลนหนึ่งบาทจบที่กาแฟของผมแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวไปเชิญอีกทีนึงว่าใครใช้เงินในการซื้ออะไรไปบ้างผมก็ เดี๋ยวไปรอทงสลุกเลยครับติดลบละ45ติม่าเป็น55บาทละอันนี้20ยอดครับคติอีกรอบหนึ่งติดลบอีกคนยุงนย่งผมยิบมาคัตติอีกรอบหนึง่งห้าม,าม,ามใช้เงินผู้เปลี่ยนครับผมครับห้ามใช้เงินผู้เปลี่ยนเนี่ยยิบ25บาทแล้วติดลบอย่างเงี้ครับตอนนี้เรา25แล้วจบไปแล้วของเรานี้ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่าใครใช้เงิน4บาทแล้วใช้ไปกับอะไรบา้างเราเดี๋ยวผมเริ่มที่ผก่อนแล้วกันก็หลัง ในลมถ in ังติดเทียนซื้อข้าวมันแกะไป60บาทน้ำเปล่า10บาทแล้วก็ไป70บาทแล้วก็ไปซื้อกาแฟ20บาทที่ติดเทียนนะแล้วก็ซื้อเสี่ยวหมูตุ๋น35บาททั้งหมด525บาทรวม1055บาทครับผมก็กระเพราหมูสับไข่ดาวไส้กรอก3ชิ้นไก่กอดสา3ชิ้นโยโย่ใช่แล้วก็โอ๊ตินเย็น40บาทก็เป็น หนึ่งร้อยพอดีแล้วผมก็ติดลบซื้อนมหมีอีก15บาทแล้วก็ซื้อเคฟอีกอีกสีบาทติดบห้าสิบาบาทครับติดลบเยอมากติดลบเยอะต้องแค่นะคะเริ่มจากเล้าหมีเลยก็จะเป็นเคฟกล้วยค่ะสามสิบาทแล้วก็มาลงอาหารข้างล่างก็เป็นซูชิ50บาทค่ะแล้วก็เป็นตู้กดน้ำบ๊วยเตาบินค่ะบ๊วยโซดา ทั้งหมด20บาทรวมกันเป็น100บาทพอดีไม่มีขาดไม่มีเกินทับของอ่างก็จะเป็นเทพเทพเรนโบตรงเราหมีนะครับ35บาทนะครับแล้วก็เป็นข้าวไข่หมูทอดคณาวิศวะ5 5บาทครับก็จะเหลือตัง10บาทใช่ไหมครับแล้วพอดีก็ไปตู้กดยามน้ำคณานิเทศ9บาทรวมเป็นยอดเงินก็99บาทซึ่งเหลือ1บาทนะครับ ก็สรุปทาเร้์วันนี้ก็คือทำได้สองนแล้วก็เกย์อยู่สองตนนั่นเองนะก็ขอบคุณที่ติดตามที่ของเราแล้วก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย